หูจักของ
พี่น้องครับฮู้จักกอแมลงหมู่นี้ครับ ลองติดตามมันจะเป็นเมนูอย่างน้อติดตามครับ
ภาคเหนือบ้านเรามีเป็นเลย
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เขา สังคมข่าวอินดี้ครับ มีเมนูเด็ดๆแน่นอนครับเอาละพี่น้องมาถึงแล้วนะครับ ติดตามติดตามครับผม พี่น้องคาดบ่ได้คืออย่างครับ ค่ะ
ขานี่หนุ่มขนาดเลย
ขอเอาเดี๋ยวครับผมพี่น้องครับ เอาละเดี๋ยวผมลงนิดจะได้ต่อพี่น้องติดตามครับผม เอาพี่น้องตั้งกระทะตั้งน้ำนะครับ <coughs> ลิ้นเตรียมเครื่องน้ำพริกนะครับพี่น้องเมนูแกงมะน้ำแก้ว ยอดมะน้ำแก้วเนาะ
มันน้ำแก้ว
ติดตามติดตาม
ต้องเอาใยนี่ออก
พี่น้อง
ต้องแกะใยน้ำแก้วออกมาอันมันเหนียว
โอ้นี่คือเทคนิคเนาะบ่เนาะ ต้องแกะใยออกนะพี่น้อง
เยี่ย ต้องแกะออก พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็แกะออกแค่นี้ละ
ครับนะเป็นองค์ความรู้ของเมนูภาคเหนือเขานะครับ ติดตามครับรอพอตอนแกะแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมช่วยปลาลงลิ้นแกะก่อนเนาะติดตามครับ พอปลาลงลิ้นตำน้ำพริก
เหนียว
เด็ดพริกแล้วครับเด็ดพริกแล้วครับอันนี้เขาใส่อย่างพองครับผมพริก
เกลือ กระเทียม
กระเทียม
ข่า
ข่านะครับ
ตะไคร้
ตะไคร้ครับ
เดี๋ยวใส่กะปิอย่างน้อย ถ้ามีห้าก็ใส่ห้า
โอเค โอเคครับผมแสบนัวใส่แสบนัว
ใส่เนื้อใส่เนื้อใส่
แสบนัวสักหน่อยนะครับพี่น้องติดตามครับ พอแต่พี่น้องอันนี้เขาก็เด็ดยอดเด็ดใบแต่งกิ่งแต่งก้านเรียบร้อยครับเดี๋ยวติดตาม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เด็ดหอมเด็ดหอม สักหน่อย
ใส่หอมสักสามหัว
ครับพี่น้องติดตามหรือยังครับ
บรรยากาศยามแลงโอ้กำลังดีเลยบ้านตุง
สุดยอดแน่นอนครับ เอาละครับปอเลี้ยนตำน้ำพริกเรียบร้อยละ
เดี๋ยว ไป
อันนี้เขาใส่น้ำพริกลงไปเนาะ
นี่ใส่น้ำพริกลงไปได้เลยน้ำเดือดละ
ครับผมพี่น้องมา
พริกแกงผักน้ำแก้ว
นี่น้ำพริกแกงผักน้ำแก้วนะครับ โอ้ สาวๆหนุ่มๆ เคยยากกินกันก็วัยรุ่นอ่ะ ปะสังคมข่าวอินดี้นี่เรานำเสนอสิ่งที่อินดี้อยู่แล้วนะครับติดตาฮะวัยรุ่น เขาใส่ลงไปนะครับเนาะ
ไปเลยกำกินเมืองบ้านเฮาน่ะพี่น้อง
ครับสุดยอดครับพี่น้องเคยหันก็เอาละ พอบรรยากาศกัน บรรยากาศร้อยล้านนะครับ ตอนนี้เขาใส่น้ำพริกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญน้ำล้างโคกครับ
ล้างโคกไปก่อน
เทไปด้วยใจนะครับน่า หอม
เดี๋ยว
ล้อมซักจำลำ โอ้ครับ
ภาษากำเมืองเขา
จำลำ
สักจำลำ
ถ้าจำม่ำแล้วครับ
ถ้าจำมั่มเนี่ยอันนั้น จุมิจุมินั่นน่ะ
คนอ้วน <laughs> จำม่ำนี่เนาะ
จำมั่มของจุมิจุมิจุมิเนาะ
ติดตามครับติดตามพี่น้อง
อันนี้มันครึ่งอีสานครึ่งเหนือ
นี่เนาะครับเนาะ
คนเหนือเขาก็ชอบคนอีสานก็ชอบมันครึ่งกัน
ครับแต่ว่าเครื่องครบแน่นอน
เครื่องครบแน่นอนนะ
ครับผม
อันนี้น้ำแกงเขาเดือดละ เขาจะเอา ผักน้ำแก้วกับเห็ด
ครับผม
ใส่แมงจ้อนเหี่ยสัก10 กว่าตัวเนี่ย
นะครับพี่น้องติดตามครับ
อาหารพื้นเมืองอีสานเหนือเนี่ย
ครับครับครับ
ผสมผสานกันนี่นะ อาหารเหนืออาหารพื้นเมืองเขา
ครับผมติดตามครับติดตาม รสชัวไปหน่อยนะครับ <laughs> รสดีรสดีพี่น้อง
ใส่นักแต่เดี๋ยวมันจะกิน
ครับผมใส่สักน้อยนะครับ
ใส่หมกพอดีพอดีสักกึ่งจ้อน
ติดตามครับ บอกบรรยากาศครับติดตามติดตามติดตาม
บรรยากาศตอนแลงวันช่วงนี้เดือนหยัง
เอาใส่น้ำปลาร้าแซ่บนัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับใส่สักหน่อย
เทลงไปนะครับ
นี่
สวัสดีครับ
เอาละ แกง
ติดตามครับ